เกษตรกรเฮ ธกสสนองนโยบายรัฐจัดพักชำระหนี้ สาม ปีฟรีดอกเบี้ยค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจักรพันธ์ ม่วงแก้ว รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า สำนักงานธกสได้ดำเนินการจัดโครงการตามมาตรการพักชำระหนี้ตามนโยบายของรัฐบาล ให้กับลูกหนี้รายย่อยของธนาคารเป็นระยะเวลา สาม ปี โดยลูกค้าจะต้องสมัครเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ และฝึกอาชีพที่ทางธกสเข้าไปดำเนินการส่งเสริม เพื่อจะได้มีอาชีพเสริมในระหว่างการพักหนี้ สาม ปี โดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ซึ่งรัฐจะเป็นผู้จ่ายดอกเบี้ยให้ทั้งหมด โดยในวันที่ สิบ ที่ผ่านมาทางสำนักงานธกสจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้จัดให้มีการอบรมให้ความรู้และฝึกอาชีพให้กับลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า ห้าสิบ คน ซึ่งภาพรวมทั้งจังหวัดมีผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย ภายใต้หลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ สาม ลด สาม สร้าง นอกจากนี้ทางธนาคารยังได้จัดมหกรรมเปิดตลาด Go Green in Love Fair จำหน่ายสินค้าอาหารเกษตรปลอดภัย โดยได้ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัด นำสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดมาร่วมจำหน่ายให้กับประชาชนและเกษตรกร ลูกค้าธนาคารธกส รวมถึงสินค้าเกษตรปลอดภัยจากชาวสวนชาวไร่มากกว่า สิบ ร้านค้า ที่บริเวณลานด้านข้างสำนักงานธกสสาขาอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ พร้อมทั้งจัดแสดงให้ความรู้แนะนำพลังงานทางเลือก จากสำนักงานพลังงานจังหวัด ให้คำแนะนำไกล่เกลี่ยข้อพิพาทโดยศาลจังหวัดประจวบ และแนะแนวด้านอาชีพเกษตรให้กับเยาวชนนักเรียนที่สนใจอีกด้วย นายจักรพันธ์กล่าวเพิ่มเติมว่า การจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมส่งมอบความรัก ด้วยสินค้าเกษตรอาหารปลอดภัย ตลาด Go Green in Love Fair เพื่อเป็นการสร้างพื้นที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรชาวสวน ได้นำสินค้าเกษตรปลอดภัยมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคโดยตรง ส่วนกิจกรรมอบรมให้ความรู้ฟื้นฟูทางด้านอาชีพให้กับลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้กับธกสเป็นเวลา สาม ปี ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สอง โดยภาพรวมทั้งประเทศรุ่นละ สามแสน ราย โดยในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ในปีนี้ รวมจำนวนรุ่นละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย โดยจะเป็นการฝึกอบรมแนะนำด้านอาชีพโดยทางธกสจะมีทุนในการประกอบอาชีพส่วนหนึ่งให้ลูกค้าธกสที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ไปทดลองประกอบอาชีพ แล้วขายสร้างรายได้ หากลูกค้าท่านใดที่ประสบความสำเร็จและสนใจที่จะต่อยอดอาชีพ ก็สามารถมากู้เงินกับธกสไปเป็นทุนต่อยอดอาชีพได้รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
ครับวันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกเลยก็คือเป็นเกี่ยวกับการนำ สินค้าเกษตรของเกษตรกรนะครับมาจัดตลาดนัดนะครับ ของทางธกสจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมรายได้ ให้กับทางลูกค้านะครับเพื่อที่จะหาในส่วนเกี่ยวกับแหล่งกระจายสินค้าให้กับลูกค้าเรา ส่วนกิจกรรมที่สองที่จัดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการจัดอบรมโครงการฟื้นฟูพักชำระหนี้ นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งเป็นนโยบายของทางรัฐบาล นะครับที่ลูกค้าที่เข้าโครงการพักชำระหนี้เนี่ยเราจะมีการฝึกอบรมลูกค้า นะครับเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรม โดยเชิญลูกค้าที่เข้าโครงการพักชำระหนี้เนี่ยจำนวนห้าสิบคนนะครับของทาง สาขาอ่าวน้อยนะครับซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยมาร่วมเข้ารับการอบรมฟื้นฟูเพื่อเสริมความรู้นะครับวันนี้ก็จะมีการให้ความรู้ในส่วนที่เป็นอาชีพเดิมในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะครับในเรื่องของการ ทำปุ๋ยใช้เองในเรื่องของการทำยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของอาชีพเสริมซึ่งวันนี้จะให้อาชีพเสริมกับลูกค้าเพื่อไปประกอบอาชีพนะครับเพิ่มเติมจากอาชีพเดิมที่ลูกค้าทำอยู่แล้ววันนี้ก็จะ แนะนำความรู้ในเรื่องของการ ทำเห็ดนะครับเป็นเห็ด ฟางนะครับในเรื่องของเห็ดเรียกว่าเห็ด นางลมอะไรนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ